ถ้าคุณมีงานคุณยังไม่เต็มเนอะคุณก็จะไปทำไงกูจะหาในงานทุกวันในในรอบต่างๆผมจะ เล่นอาทิตย์ละวันก็ได้ฐานรายได้นะครับหรือว่าโอกาสต่างๆมันถูกทวีคูณอยู่ตลอด สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาพูด ห้า สิ่งที่ เราสามารถหาเงินได้กับการเป็นนักดนตรีนะครับนักดนตรีเป็นไลฟ์สไตล์นะทุกคนอย่างที่ผมพูดตลอดนะครับ มันมากกว่าการเป็นอาชีพนะครับผมจะให้ทุกคนเห็นว่ามันมั่นคงมากนะครับอาชีพนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับห้าข้อนั้นมีอะไรบ้างครับผม ข้อที่หนึ่งครับทุกคน การเล่นดนตรีนั้นเราก็ต้องแสดงดนตรีครับการออกไปเล่นนะครับ benefit หรือว่าข้ออ่าข้อดีของการไปเล่นดนตรีนะครับผมทุกคนรู้ไหมโอเคเราอาจจะซ้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่พูดถึงการซ้อมเพราะว่าพูดถึงการเป็นดนตรีแล้วมันต้องผ่านการซ้อมไหมทุกคน แต่เวลาเราไปแสดงดนตรีเราใช้เวลาสั้นมากนะครับทุกคน นะฮะเราจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงเท่านั้นนะครับในการที่จะเล่นดนตรีฉะนั้นเนี่ยพอเวลาในหนึ่งชั่วโมงมีไอ้ในหนึ่งวันเนี่ยมียี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับ แต่อาชีพนักดนตรีเนี่ย ใช้เวลาทำงานแค่นิดเดียวนะครับแต่คนอื่นต้องใช้เวลาทำงานแปดชั่วโมงหกชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับทำให้ในยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราเนี่ยนะฮะเราสามารถ ที่จะไปทำอย่างอื่นได้ ยืดหยุ่นกว่านะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีงานทุกวันหรือเราจะมีงานทุกวันมันก็แค่ช่วงเวลาแค่กลางคืนหรือแค่ช่วง ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นที่จะต้องจำเป็นนะครับแต่การซ้อมกับแบนด์หรืออะไรต่างๆมันยืดหยุ่นได้นะครับทุกคนฉะนั้นการยืดหยุ่นได้เนี่ยเรา manage เวลาได้นะครับฉะนั้นสิ่งที่นักดนตรีทำได้แล้วก็ได้เปรียบกว่าอาชีพอื่นก็คือเวลาที่สั้นนะครับทุกคนซึ่งข้อนี้แหละจะทำให้ อีกสี่ข้อที่ที่ต่อมาเนี่ยนะจะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเรามีเวลาเหลือเยอะกว่า อันที่สองครับทุกคน ขายเครื่องดนตรีครับ การขายของนะครับ ทุกคนทำได้นะครับ ทุกคนอาจจะ สมมุติว่าคุณอยากจะขายของกินคุณอยากจะขาย ข้าวผัดกะเพราคุณก็ไปลองทำนะครับ หรือว่าคุณจะไปขายน้ำส้มคั้นคุณก็ไปลองทำอาจจะดูใน YouTube ต่างๆนานาแต่ทุกคนรู้ไหมว่า สิ่งพวกนั้นเนี่ย มันทำใช้เวลาฝึกไม่ไม่นาน นะครับ แต่ดนตรีเนี่ยฝึกนานสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งเนี่ยฮะ อยากจะเล่นดนตรีอยากจะเข้าใจดนตรีเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับในการฝึกฝนฉะนั้นเนี่ยมันจะ คู่แข่งในตลาดเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากนะครับ การที่ขายของเกี่ยวกับดนตรีนะครับมันขึ้นอยู่กับ ความ เข้าใจในสินค้านะการขายของเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจในสินค้าการที่เราเป็นนักดนตรีเนี่ยเราจะเข้าใจสินค้าดนตรีมากกว่าคนอื่น นะอาชีพอื่นแน่นอนซึ่งอาชีพอื่นอาชีพอื่นหรือคนที่เป็นไลฟ์สไตล์อื่นอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ มีคู่แข่งที่น้อยลงนะครับแล้วถ้าเรายิ่งเข้าใจดนตรีมากขึ้นและเข้าใจอุปกรณ์ดนตรีมากขึ้นมันคู่กันครับถ้าเราเก่งขึ้นในในแง่ของการเล่นดนตรีการเข้าใจดนตรี มีข้อมูลดนตรีต่างๆ เราจะเข้าใจอุปกรณ์สินค้า <coughs> แบรนด์นี้ยี่ห้อนี้สายกีตาร์นี้กีตาร์ตัวนี้อะไรต่างๆนะหรือการจับราคามือสอง ในการมาขายนะครับเราเราอยู่ในวงการมานานเรามีไลฟ์สไตล์เพราะว่าเรามันคือไลฟ์สไตล์นะเราใช้เวลาอยู่กับมันมานานๆเนี่ยเราจะมีข้อมูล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 เนี่ยสะสมอยู่ตลอด เพราะว่าชีวิตเรามันคือดนตรี ฉะนั้นเนี่ยไม่มีคนที่ทำอาชีพอื่นเนี่ยจะรู้ดีไปกว่านักดนตรีได้นะครับในการขายของอุปกรณ์ดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อมาใหม่ๆ อย่างเช่น ผมเองเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันที่ที่เริ่มไปเริ่มเริ่มช้า แต่ก็เริ่มไม่ได้ช้านะหมายถึงว่าแทนที่แบบว่า ถ้าเราไปสมมุติว่าเราไปเปิดอ่าเปิดบิลจดบริษัทนะครับ อาจจะไปเปิดบิลกับร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสายกีตาร์หรือต่างๆนานานะครับ แล้วเราก็ ใช้ connection ที่เรามีนะครับในการที่แบบได้ได้ส่วนลดในการซื้อของราคาถูก สมมุติว่าซื้อในของราคาส่ง สมมติว่าสมมติซื้อสายกีตาร์ยี่ห้อหนึ่งผมได้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ผมต้องใช้อยู่แล้ว ผมก็จะต้องผมก็ซื้อ ของถูกมาใช้กว่าคนอื่นสอง เวลาผมเล่นดนตรีนะครับ ผมก็จะมีก๊วนมีเพื่อนมีอะไรที่เล่นดนตรีอยู่ สมมติมือกลองอยากได้ ไม้กลอง มือกลองอยากได้หนังกลอง มือเบสอยากได้สายเบส หรือไม่เบสอยากจะได้เบสหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ เราก็ใช้การที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของที่ต่างๆนะครับ ในการที่เราไปเปิดบิลแล้วก็จดบริษัทไว้เนี่ยนะฮะ ไปซื้อ แล้วก็ กินเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่เราได้ที่เราดีลกับตัวแทนจำหน่าย สมมุติว่า เอ้ยเราเขาขายกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายสายเบสสมมติเนี่ยอ่าเราเราเราได้ส่วนต่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนกำไรส่วนลดนะเราอาจจะคุยมือเบสเฮ้ยมึง เดี๋ยวกูเอามึงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอใช่ไหมเราก็ขายได้ถูกกว่า <coughs> นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเรารู้จักกันต่อให้เราขายราคาเท่ากับร้านอื่นเนี่ยเขาก็อยากจะซื้อกับเรามากกว่าคือการอุดหนุนซึ่งกันและกันฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่การเป็นดนตรีได้เปรียบนะครับผมในการขายอุปกรณ์หรือขายของดนตรีครับอันที่สามนะผมพอเรามีไลฟ์สไตล์ในการเล่นดนตรีนะครับชีวิตเราคือดนตรีนะครับเราจะซ่อมบำรุงเบื้องต้นเป็นครับผม นะครับหรือบางคนอาจจะทำได้มากกว่าซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงเบื้องต้นได้ซ้ำนะครับฉะนั้นเราสามารถรับ set up รับเปลี่ยนสายง่ายๆนะครับรับ แก้ไขวงจรรับเปลี่ยนลูกบิดเปลี่ยน part อะไรที่เสียจากคนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้เป็นนักดนตรีที่เขาไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ดนตรีจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้คลุกคลีเครื่องดนตรีได้มากกับเท่าเราเนี่ยเขาไม่มีความรู้ มากเท่าเราเนี่ย เรามีความรู้เพราะเรา ถือมันอยู่อยู่ตลอดชีวิตของเราเราเข้าใจของมันมากกว่าเรากล้าทำมากกว่าเรารู้ว่ามันอะไรเสียแล้วจะแก้ยังไงมากกว่าเราสามารถรับ หรือเป็นช่างได้นะครับรับซ่อมหรือเป็นช่างได้ แต่ก็แล้วแต่บุคคลครับว่า คุณจะ ไป step แค่ไหน คุณอาจจะแค่เปลี่ยน fret ถึงประมาณเปลี่ยน fret ก็พอแล้วก็อ่า set อ่า set up เปลี่ยนสายทำความสะอาดอ่าถึงเป็น fret อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณมี skill ช่างด้วย คุณก็อ่ะพาซ่อมคอหักหรือต่างๆนานาคือมันก็ up ทุกอย่างนี่ในการเป็นไลฟ์สไตล์ของดนตรีแล้วก็จะ อยู่กับมันนะครับ เรามีความหาความรู้แล้วก็ได้ลองทำเพราะว่าของมันอยู่ตุดตัวเราเราลองทำง่ายมันใกล้ตัวเรานะครับแล้วมันดีกับเราก็คือหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปหาคน ซ่อมด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ แล้วสองได้ความรู้ในการ set up อะไรต่างๆ เราก็ ทำให้ยิ่งบวกให้การแสดงดนตรีของเราเคลื่อนไหวการวาง touching ต่างๆ คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็รวมถึงดูเราก็สามารถที่จะดูได้ด้วยว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้เอ้ยเคยทำคอมาว่ะเฮ้ยไอตัวนี้แม่งเคยเปลี่ยนตรงนี้มาว่ะ เราจะตีราคาในการจับของมือสองมาขายตลอด แล้วพอเราเปลี่ยน part เปลี่ยนเราก็รู้ว่า part ตรงนี้ต้องซื้อที่ไหนใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยมันจะเอื้อกันทุกทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผมกำลังจะพูดต่อๆไปตั้งแต่ข้อแรกนะครับ ฉะนั้นอันที่สามเนี่ยคือการเป็นช่างซ่อมกีตาร์นะครับ หรือช่างซ่อมเครื่องดนตรีที่ตัวเองเล่นนะครับ คนที่ไม่ได้คลุกคลีกับมันนะครับ จะไม่สามารถทำดีได้เท่าพวกเราที่เป็นไลฟ์สไตล์แบบนักดนตรีนะครับ อันที่สี่ครับผม สอนดนตรีครับทุกคนนะ แน่นอนครับ เล่นได้แล้วก็ต้องสอนได้ครับทุกคน อาจจะเราอาจจะสอนเริ่มต้นจากเราอาจจะยังไม่เก่งนะเราอาจจะเริ่มต้นจากเด็กก่อนสอนทฤษฎีง่าย ๆ ไปก่อนนะครับ เราก็เล่นแล้วก็ใช้ประสบการณ์นะครับ ในการที่จะ ไปสอนคนที่มาเรียน ถ้าถามว่าถ้าถ้าคนคนหนึ่งเขาแค่จบดนตรี หรือว่าเขาแค่ศึกษาอะไรมา แต่ว่าศึกษาดนตรีมากีตาร์กีตาร์มา แต่เขาไม่ได้มีไลฟ์สไตล์แบบเราที่แบบออกไปเล่นแทบจะทุกคืนต้องคลุกคลีนอนนิ้วเจ็บนิ้วเป็นรอยตลอดเล่นทุกวันนะครับ มันสู้ไม่ได้นะ มันสู้คนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นดนตรีแบบพวกเราไม่ได้นะครับ นะฉะนั้นการที่เราจะ ออกไปเล่นเนี่ย เราออกไปแสดงนะคนก็อยากจะมาเรียนเราถ้าเราทำถ้าเรามี skill มีความสามารถ ผมก็ได้เริ่มจากการสอนในการที่ไปเล่นแล้วคนก็บอกว่าพี่สอนสอนไหมครับ ผมอยากเรียนกีตาร์นั่นคือจุดเริ่มต้นของผม นะแม้กระทั่งพอพอเห็นแล้วเขาเขาเราเล่นกีตาร์เราเราเราสามารถที่เล่นดนตรีได้ดี พี่ครับพี่ใช้กีตาร์อะไรครับเอ้ยใช้สายกีตาร์อะไรครับเนี่ยมันมันคือมันพอหลังจากอันเนี้ยอันข้อที่หนึ่งข้อที่สองมาเนี่ยมันก็จะเสริมให้ให้การสอนดนตรีเนี่ยมันมันดูอ่ามีคนอยากเรียนกับเรามากขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็ set up กีตาร์ได้ สมมุติว่า พอเวลาเด็กมาเรียนเอ้ยเราทำยังไงถึงจะเซตให้กีตาร์มันเล่นง่าย เพื่อให้น้องเขา จับคอร์ดให้ได้ก่อนนึกออกไหมเนี่ยมันมันทุกอย่างมันเอื้อกันหมดพอเราทำได้ครบวงจรนะครับหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยนะโหเรายิ่งโดดเด่นกว่าครูสอนดนตรีปกตินะครับทุกคน อันที่ห้าครับทุกคน ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรีเหมือนที่ผมทำอยู่นะครับ การทำคอนเทนต์ดนตรีก็คือ ข้อได้เปรียบของไลฟ์สไตล์ที่เป็นนักดนตรีหรือการเป็นนักดนตรีนะทุกคน เราจะรู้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 เรื่องเกี่ยวกับดนตรีมากครับเราไม่อยากรู้ยังไงก็ต้องรู้เพราะมันคืองานของเรามันคือชีวิตของเรานะครับ ถ้าคุณเล่นดนตรีดี คุณเล่นดนตรีได้เก่งนะครับคุณ perform ได้เก่ง เขาก็มีคนสนใจคุณคุณเล่นกีตาร์ทำคอนเทนต์ร้องเพลงหรืออะไรที่คุณเนี่ย ถ้าคุณเก่ง คนก็จะสนใจคุณมากขึ้นใช่ไหมถ้าคุณมีความรู้เรื่องอุปกรณ์คุณก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอุปกรณ์ได้เฮ้ยใส่กีตาร์นี้นะครับผมอย่างนี้อ่าเสียงแบบนี้กีตาร์ยี่ห้อนี้อะไรต่างๆนานาคุณก็สามารถที่จะ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมาสร้างคอนเทนต์อ่าอย่างเช่น ในการอ่า สอนอ่ะคุณก็สอนออนไลน์ก็ได้อ่ะสอนออนไลน์ทำคลิปสอนเพื่อให้คนมามาติดตามคุณมา มาอ่า มาสนใจในตัวคุณรู้จักคุณมากขึ้น อย่างซ่อมนะถ้าเรามีความรู้เรื่องการซ่อม setup แล้วก็ทำคอนเทนต์ในการซ่อม setup ก็ได้นะครับนะเพราะว่าทุกอย่างที่ว่ามานี้ถ้าคุณถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีไลฟ์สไตล์เป็นนักดนตรีไม่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้เลยนะทุกคน นะต่อให้ทำได้ก็ยากนะเดินตามหลังตลอดเพราะว่าการมีไลฟ์สไตล์เป็นนักดนตรีมันมันทุกนาทีทุกชั่วโมงมันมันคือการเคลื่อนที่ ดนตรีเพียวๆนะ นะครับ นี่คือข้อได้เปรียบอ่าหลังจากห้าข้อทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับนะตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อสี่ข้อที่ห้าอันเนี่ยนะฮะสังห้าอันเนี่ยนะครับมันเอื้อกันหมดนะครับวิธีคิดของผมก็คือเวลาทำอะไรเนี่ยทำที่หนึ่งเป็นหลักก่อน อันที่สอง ทำแล้วมันจะเอื้อสู่อันแรกอันที่สาม เราทำมันจะเอื้อสู่อันแรกอ่าและอันที่สองอ่ะพอทำสิ่งที่สี่มันจะเอื้อกันสี่ซึ่งอีกสี่อย่างจะเอื้อกันห้าจะเอื้อกันฉะนั้นทุกครั้งที่ผมทำอะไรหรือทำคอนเทนต์หรือว่าผมจะซ่อมกีตาร์ผมจะ set up หรือผมจะขายเครื่องดนตรีจับอุปกรณ์มาขายหรือสั่งจากจีนหรือว่าทำ สายกีตาร์แบรนด์ PAPABENZ หรือว่า custom กีตาร์ PAPABENZ นะครับหรือว่าจะการสอนดนตรีนะครับ มันจะเอื้อต่อกันทุกอย่างเป็นเป็นเป็นวัฏจักรนะครับมีชีวิตอยู่แบบได้เปรียบแล้วก็มีชีวิตอยู่อย่าง อ อยู่ฝั่งคนชนะตลาดนะครับคำว่าชนะตลาดหมายถึงอะไรฐาน ฐานรายได้นะครับหรือว่าโอกาสต่างๆมันถูกทวีคูณอยู่ตลอดนะครับเราจะไปอยู่กับคนชั้นนำตลอดสมมุติเราเล่นดนตรีเก่งเราก็จะอยู่กับ elite แล้วก็ไปอยู่กับคนที่มันเป็นหัวกะทินะครับพอเราซ่อมอะไรได้แล้วก็มีความรู้มากขึ้นมากขึ้นเราเราเราเล่นได้ดี set up แล้วก็เราก็จะพิเศษกว่าคนอื่นเพราะเรามีเทคนิคอะไรต่างๆเพราะมันมาเกี่ยวกับการ set up หรือการซ่อมหรือการทำเนี่ยมันมันขึ้นอยู่ skill การเล่นถ้าเราเข้าใจแค่ว่าเราเล่นพื้นๆเนี่ยเราก็ได้ได้แค่วัดตามไม้บรรทัด นึกออกปะอ่ะ Fender เขามายังไงก็นะแต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็นเรารู้นี่เอ้ยอย่าอย่าทำตามไม้บรรทัดตรงนี้นิดนึงแม่ง trick มันจะเปลี่ยนอ่าอะไรเงี้ยนะฮะหรือเด็ก เด็กมาเรียนเอ้ยจับคอร์ดไม่เป็นเราเซตแม่งเล่นง่ายๆเลยนะเพราะเขาเล่นแค่นี้ก่อนข้างในแม่งบัดไปช่างมันอย่างเงี้ยมันมันทำได้นะเพราะว่ามันมันเล่นเล่แปรธาตุต่างๆได้การจับของขายแล้วอยู่ในตลาดมาอะไรทุกอย่างมันโอ้มันมันมันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ การเป็นนักดนตรีแล้วทุกคนคิดว่ามันไม่มั่นคงเนี่ยผมจะบอกเลยว่า ผมมองไม่ออกเลยว่ามันจะไม่มั่นคงยังไงนะครับถ้าคุณมองแค่สิ่งมองแบบแคบๆในสิ่งเดียวอะ อย่างเช่นเราเอ้ย อยากจะเล่นดนตรีทุกวันเว้ยเดี๋ยวโดนงานออกอีกแล้วแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอย่างอื่นนะครับหรือว่าไม่ทำอย่างอื่นเลยแล้วจะมองแค่ว่าทำยังไงถึงจะถี่เล่นดนตรีให้ได้ถี่ๆทุกวันนะครับไอ้สิ่งพวกนี้นะมันคิดได้จากอะไรรู้ไหมมันคิดได้จากเมื่อไหร่ที่คุณมีงานเต็มเนี่ย คุณถึงจะคิดได้ ถ้าคุณมีงานคุณยังไม่เต็มเนอะคุณก็จะไปทำไงกูจะหาในงานทุกวันในในรอบต่างๆถ้าเมื่อไหร่คุณรอบเต็มแล้วเนี่ยคุณจะคิดได้เพราะว่า เวรแล้ว มันไม่ได้แค่นี้นี่หว่าในการเล่นดนตรีอย่างเดียวออกไปเล่นอย่างเดียวเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยมันก็เริ่มแตกเริ่มแตกฉะนั้นความกลัวในการตกงานจะไม่มีเลย ผมจะ เล่นอาทิตย์ละวันก็ได้หรืออาจจะไม่มีเล่นเลยเนี่ยก็ ถามว่ามันก็มีผลไหมมันก็มีผลแน่นอนเพราะว่ามันมันมันรายได้มันหายไปเลยแต่ว่ามันไม่มีทางหายไปเลยหรอกใช่ไหมเราก็จะสามารถที่จะเลือกได้เราก็จะมีมีโอกาสในการเลือกในการอะไรต่างๆนานานะครับเราจะไม่เครียดพอไม่เครียด เรามีคอนเทนต์มีอะไรมีเราก็มีอำนาจต่อรองทุกคนพวกนี้สำคัญนะครับมันคืออำนาจต่อรองมันคือการ present ตัวเองคนจะรู้จักเราคนที่ได้รับข้อมูลจากเราเขาก็เก่งขึ้นแล้วก็ก็ให้เราให้เราก็ซื้อของมาดูเล่นดนตรีเลยคือมนุษย์มันเป็น circle แบบนี้นะครับในการทำห้าข้อห้าอย่างเนี่ยนะครับทุกคนมันเอื้อถึงกันอย่างที่บอกนะครับ ลองคิดดูว่าทุกคนนะเป็นนักดนตรีรุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่าผมอาจจะไม่ไม่อยากจะพูดถึงนะเราเป็นรุ่นใหม่นะครับมองใหม่นะครับมุมมองใหม่นะครับผม ปล่อยรุ่นเก่าออกไปหรือมันอาจจะไม่ใช่รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับมันคือวิธีคิดแบบเก่าคนแก่ก็อาจจะคิดแบบใหม่ก็ได้นะผมเจอหลายคนนะครับฉะนั้นมาเราจะเล่นดนตรีแบบเป็นดนตรีแบบ ไม่ไส้แห้งต่อไปนะทุกคนเลิกไส้แห้งครับ